ตั้งแต่พรุ่งนี้เส้นทางที่เคยร่วมเดินสุขทุกข์เคยร่วมเผชิญดีร้ายเคยร่วมฟันฝ่า ตำแหน่งหน้าที่ทุกอย่างที่ผ่านผ่านมายุติลงตามเวลาช้าเร็วก็เจอเหมือนกัน คนเก่าจากไป ในวัยวันต้องเกษียณเพื่อให้คนใหม่แวะเวียนปรับเปลี่ยนเป็นอยู่อย่างนั้น งานเลี้ยงอำลามีค่ากว่างานสังสรรค์แทนใจเพื่อนผู้ร่วมงานแด่ท่านเพราะคุณความดี รอยยิ้มน้ำตาในห่วงเวลาเดียวกัน ก็เกิดจากความผูกพันในวันอำลาหน้าที่ คงความทรงจำที่เราทุกคนต่างมีทุกความรู้สึกในคืนนี้ล้วนมีมาจากหัวใจ ลาก่อนคนดีพรุ่งนี้อาจไม่เหมือนเก่าแต่เรายังคงมีเรา คือสิ่งที่ต้องจำไว้ หน้าที่จบลงชีวิตดำเนินต่อไป สิ่งที่เกษียณไม่ได้ คือรักห่วงใยและหวังดี รอยยิ้มน้ำตาในห่วงเวลาเดียวกันก็เกิดจากความผูกพันในวันอำลาหน้าที่ คงความทรงจำที่เราทุกคนต่างมีทุกความรู้สึกในคืนนี้ล้วนมีมาจากหัวใจ ลาก่อนคนดีพรุ่งนี้อาจไม่เหมือนเก่าแต่เรายังคงมีเรา คือสิ่งที่ต้องจำไว้ หน้าที่จบลงชีวิตดำเนินต่อไป สิ่งที่เกษียณไม่ได้ คือรักห่วงใยและหวังดี
เอ่อช่วงที่พี่ช่วยจะเกษียณแล้วนี่ครับอยากฝากอะไรถึงน้องๆรุ่นหลังครับ
ก็ ในความรู้สึกผมนะคือทุกคนทำงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นส่วนหนึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ถือว่ามี มีเกียรติมีตำแหน่งเนาะแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างก็ฝากว่าคือ ความเสียสละเนาะอันดับแรกคือหนึ่งความเสียสละอันที่สองก็คือ ทำงานตามที่ผู้บังคับบัญชา มอบหมายเนาะบางทีบางอย่างไม่ถูกใจเราหรอกแต่ลองทำไปก่อน ทำไม่ได้กลับมาก็บอกเขาทำไม่ได้ คืออย่าไปปฏิเสธทันทีบางสิ่งบางอย่างหน้าที่การงานไม่เกี่ยวคือผมอยู่อยู่เป็นนรฟสมัยก่อนมันก็ทำทุกอย่างตั้งแต่จดหน่วย แก้ไฟคุมงานก่อสร้างปรับปรุงแก้ไฟทุกอย่างทำทุกอย่าง มันผ่านตรงนั้นมาแล้วเราก็เออแต่ว่าทำมาอยู่จุดรวมงานมันทำแค่ตำแหน่งเดียวมันก็อาจจะไม่มี ก็มีครั้งเดียวก็คือฝากว่า หนึ่ง ทำตามหน้าที่ตามที่เขาให้หน้าที่เราทำอะไรเราทำไปก่อน ถ้าทำไม่ได้เราก็บอกด้วยวาจาถ้าบอกด้วยวาจาไม่ได้ก็ทำบันทึกหรือไปตัดสินไป ก็อันที่สองก็คือต้องเสียสละ เสียสละเวลาเสียสละอะไรหลายๆอย่างอันที่สามก็คือเพื่อนร่วมงานเนี่ยสำคัญที่สุด ครับก็ขอให้ให้ให้อภัยกันอย่าไปทะเลาะกันถ้าเราอยู่กับเพื่อนร่วมงานถ้าเราไม่ทำงานไม่มีความสุขอยู่กับเพื่อนร่วมงานเจ็ดชั่วโมง การอยู่กับครอบครัวก็อีก หลายชั่วโมงกว่าเนาะก็เราคิดแค่นี้พอมีไม่มีใครร้องเรียนผมมาอยู่หัวทะเลสิบปีไม่มี ร้องเรียนว่าคุณทำอย่างนี้คุณรับเงินผมไม่รับผมไม่รับผมบอกว่าเอาทางนี้ได้ไหมไม่ได้ผมบอกว่าไฟฟ้าจ้างผมเดือนละหกเจ็ดหมื่นคุณให้ผมก็ไม่ถึงห้าพันหรอกที่จะให้ผมทำผิดระเบียบบอกก็จะบอกเขาอย่างนี้ คือเราต้องยึดตามตามกฎตามระเบียบของเราส่วนที่สองความซื่อสัตย์สุจริตต่ออาชีพเรา ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วรักษาความซื่อสัตย์ ต่อองค์กรอะไรที่ไม่ดีเราก็ไม่ทำฝากน้องๆทุกคนว่า ดูแลตัวเอง เนาะกินอาหารอะไรไม่ดีก็ไม่ต้องเอาใส่ปาก <laughs> เนาะ มันอะไรมันมันเป็นไปไม่ได้คือหิวยาวกินไปเราก็อย่าไปกินเกินเกินมาตรฐานเนาะอันที่สองก็ออกกำลังกายเนาะอันที่สามก็คือสวดมนต์เจริญภาวนาบ้างวันละห้านาทีสิบนาทีดูลมหายใจก่อนนอน ไม่มีอะไรแค่นี้ว่าวันนี้คิดเรื่องอะไรเนาะสิบนาทีเอ้าก็คิดแล้วก็นอนหลับ ครับมีแค่นี้ครับ
เกษียณไม่ได้ คือรักห่วงใยและหวังดี